มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ณิชากดไลค์โพสต์โตโน่โปรโมทหนัง ก่อน unlike ทำเอาแฟนๆสงสัยสถานะความสัมพันธ์ กลายเป็นเรื่องที่ทำเอาแฟนๆหลายคนสงสัยหนักมากๆนะคะสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างนางเอกสาวณิชาณัฐณิชากับพระเอกหนุ่มโตโน่ภาคินค่ะ หลังจากณิชาเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่า move on แล้วก็แฮปปี้กับชีวิตโสดแล้ว แต่ว่าล่าสุดกลับเกิดเหตุการณ์ที่ทำเอาชาวเน็ตจับตาอย่างใกล้ชิดก่อนหน้านี้ไม่นานนะคะณิชาให้สัมภาษณ์ถึงกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นกับโตโน่ โดยเธอระบุว่าสบายดีแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติ พร้อมทั้งขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ และยืนยันว่ามีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบโสดๆในปัจจุบัน แต่ว่าล่าสุดนะคะ มีมือดีได้แคปภาพจากอินสตาแกรมของโตโน่ที่โพสต์โปรโมทภาพยนตร์เรื่องใหม่ ซึ่งปรากฏว่ามีชื่อของณิชาเข้าไปกดไลค์ในโพสต์ดังกล่าวด้วยค่ะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่นานก็มีคนเข้าไปตรวจสอบอีกครั้ง ก็พบว่าณิชาได้ unlike โพสต์นั้นไปแล้วนะคะเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เกิดคำถามขึ้นมามากมายว่าการกดไลค์ของณิชาเป็นการตั้งใจหรือไม่ หรือเพียงแค่มือลั่นอย่างที่หลายคนคาดเดา ซึ่งไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดการกระทำดังกล่าวก็สร้างความฮือฮาและเป็นการพูดถึงในหมู่แฟนคลับไม่น้อยเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ